ความลับของคำตอบ คือคำถามต่อไปต่อไปต่อไป
ตอนนี้นะคะต่อกับน้องมาค่ะ ก็เดินทางติดตามน้ำดิบนะคะ จากโรงเก็บน้ำดิบที่สำแลปทุมธานีค่ะ ลัดเลาะไหลเรื่อยๆนะคะ มาตามคลองประปาจนกระทั่งมาถึงที่นี่ค่ะ ที่โรงงานผลิตน้ำบางเขนอยู่ในกรุงเทพมหานครนี่เองค่ะ ก็จะเห็นว่าเป็นเหมือนกับเป็นบึงขนาดใหญ่อะค่ะ ที่รับน้ำเข้ามาจากคลองประปาด้านนอกที่อยู่ริมถนนนะคะ แล้วก็เข้ามาอยู่ด้านในโรงผลิตน้ำแล้วค่ะ
ค่ะ จะสังเกตสีของน้ำที่เราเห็นตรงนี้นะคะ น้ำจะมีสีออกแดงๆค่ะ แต่ว่าเมื่อน้ำดิบเข้ามาถึงบริเวณตรงนี้นะคะต้องมาถามพี่เจ้าหน้าที่ที่นี่แหละค่ะ
ค่ะ
ว่าเขาจะมีวิธีการดูแลจัดการน้ำดิบอย่างไรนะคะ กว่าที่จะกลายเป็นน้ำประปาได้ค่ะ พี่คะ เมื่อเราได้น้ำดิบที่มาจากคลองประปามาถึงที่นี่แล้วเราทำอะไรกับน้ำดิบ
เราก็จะมีที่กองขยะ ซึ่งมีสองส่วน ส่วนที่เป็นขยะที่กองหยาบก็จะเป็นพวกไม้พวกอะไรกิ่งไม้
ค่ะ
ตรงนี้นี่จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าเมื่อกรองน้ำดิบนะคะ เข้าสู่กระบวนการแล้วเนี่ยเราจะเห็นขยะเยอะมากค่ะ ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นขยะที่เป็นขยะธรรมชาติพวกเศษต้นไม้ใบไม้ใบหญ้านะคะ ส่วนหนึ่งที่เราเห็นเยอะมากทีเดียวค่ะ จะเป็นขยะที่เกิดจากน้ำมือของมนุษย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นถุงพลาสติกก็มีขวดน้ำก็มีช้อนพลาสติกขนมซองใส่อาหาร
อะไรที่พี่ไม่อยากเจอที่สุดในขยะนี้
ก็ขยะที่เกิดจากฝีมือประชาชน ถ้าทุกคนช่วยการรักษาความสะอาดมันก็จะไม่เกิดขยะตรงนั้นขึ้นมา แล้วส่วนที่เล็ดลอดมาก็จะมาเป็นกองละเอียด ก็จะมีเป็นเขาเรียกไฟสกรีนกองละเอียดเป็นระบบอัตโนมัติ
อืม ค่ะ
คือมันจะกวาดขยะขึ้นไปทิ้งตลอดเวลา
ค่ะ
อืม
ขยะจากเครื่องกรองชั้นที่สองนะคะ ก็ยังเยอะอยู่เลยค่ะ และลองสังเกตดูนะคะ จะมีภาชนะอะค่ะ ที่ใส่น้ำดื่ม ซึ่งคนดื่มแล้วก็ทิ้งกลับลงมาในแหล่งน้ำดื่มเหมือนเดิม ขยะเหล่านี้เนี่ยค่ะ ส่งผลต่อน้ำดิบที่เข้ามาทำน้ำประปายังไงบ้างอะคะ
มันเป็นความสกปรกฮะเพราะมันเราก็ต้องเอาออกทุกสิ่งที่เป็นความสกปรก
ถ้าเทียบกันเนี่ยระหว่างมีขยะกับไม่มีขยะเนี่ย คนทำงานอยากให้เป็นแบบไหนล่ะคะ
เราก็อยากได้น้ำที่สะอาด คือคุณภาพที่เราผลิตไปไม่เปลี่ยนแปลงแต่ความรู้สึกที่ดีๆกับน้ำที่คนพบเห็น
ค่ะ
ก็จะเกิดภาพที่ดีๆ
ค่ะ
อืมอืม
เพราะน้ำนั่นคือสิ่งที่เราเอามาดื่ม
อืม
ถ้าเราเห็นตอนที่เราก่อนผลิตคุณจะมีความรู้สึกที่ไม่ดีต่อน้ำมากๆ
เมื่อเรากรองขยะออกจากน้ำดิบได้แล้วเนี่ยน้ำดิบเดินทางไปไหนต่อคะ
ค่ะ
คือน้ำดิบส่วนนี้จะเป็นน้ำดิบที่ไม่มีขยะแต่ยังมีตะกอนแดงๆที่ติดมากับน้ำซึ่งไม่สามารถกรองได้เราต้องไปขั้นตอนผ่านขั้นตอนการตกตะกอนอีกทีเขาเรียกถังตกตะกอน
อืม ค่ะ
ถังตกตะกอน
ถังตกตะกอน
ค่ะ
ถังตกตะกอนถังหนึ่งนี่มันใหญ่สักแค่ไหน
ประมาณหนึ่งในสี่ของสนามฟุตบอลนะเทียบกันง่ายๆแต่ละถังผลิตน้ำได้วันละ สองแสน คิวบิกเมตรต่อวันก็รวมสิบแปดถังก็สามล้านหก
ค่ะ ค่ะแล้วเรามีวิธีการแยกออกด้วยอะไรล่ะคะ
ตอนนี้เราใช้สารช่วยตกตะกอนนะซึ่งมีอยู่หลายตัวแต่ตัวหลักก็คือสารส้มสารส้มจะเข้ามาตรงท่อนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันจะมาจ่ายเราจะจ่ายส้มไปที่ท่อ
สารส้มที่ใส่ลงในถังตกตะกอนจะทำหน้าที่ช่วยให้ตะกอนที่มากับน้ำจับตัวเป็นก้อน และเมื่อตะกอนจับตัวกันจนมีขนาดใหญ่ขึ้น ก็จะจมลงสู่ก้นถัง เหลือแต่น้ำใสๆที่ลอยขึ้นสู่ด้านบน จึงทำให้เราเห็นด้านบนของถังตกตะกอนมีน้ำแยกออกเป็นสองสีค่ะ น้ำสีแดงขุ่นๆที่อยู่ตรงกลางถัง คือน้ำดิบที่ยังไม่ผ่านการตกตะกอนค่ะ ส่วนน้ำสีเขียวใสสะอาดด้านนอก ก็คือน้ำสะอาดที่แยกตะกอนออกมาแล้วนั่นเองค่ะแม้ว่าสภาพน้ำในตอนนี้จะใสขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังมีตะกอนเล็กๆที่แฝงอยู่ในน้ำค่ะ เพราะฉะนั้นน้ำจากถังตกตะกอนจะถูกส่งไปยังถังกรองต่อไปค่ะ เพื่อแยกเอาตะกอนและสิ่งสกปรกออกจากน้ำให้หมด ส่วนตะกอนที่ถูกแยกออกมานั้น ทางประปานครหลวงก็จะจ้างบริษัทเอกชนไปกำจัด ซึ่งในวันหนึ่งๆนั้นนะคะ จะมีตะกอนสะสมมากมายถึง สามร้อย ตันต่อวันเลยทีเดียวค่ะแล้วอย่างเมื่อเราได้น้ำสีเขียวๆแบบนี้ต้องมีการตรวจสอบคุณภาพน้ำก่อนไหมคะ
เราจะตรวจสอบคุณภาพน้ำทุกสองชั่วโมงฮะก็จะมีนักวิทยาศาสตร์ที่ภาษาเราเรียกก็คือแลบบอย
แลบบอย
ฮะก็จะมีขี่มอเตอร์ไซค์มาเก็บน้ำตามจุดตรวจวัดต่างๆ
อ๋อ
นี่มาทำอะไรครับ
มาเก็บน้ำไปวิเคราะห์ครับ
แลบบอยจะทำหน้าที่คอยเก็บตัวอย่างน้ำจากทุกขั้นตอนของการผลิต คือเก็บตัวอย่างน้ำตั้งแต่น้ำดิบไปจนถึงตัวอย่างน้ำจากถังตกตะกอนและถังกรอง และเมื่อเก็บตัวอย่างน้ำจนครบก็จะหอบหิ้วไปส่งให้ห้องวิเคราะห์คุณภาพน้ำเพื่อทดสอบคุณภาพน้ำ รวมถึงการตรวจหาสารเคมีที่ปนเปื้อน เรียกว่าตรวจกันนับสิบสิบรายการจนกว่าจะมั่นใจได้ว่าน้ำที่ได้จากการผลิตได้มาตรฐานตามเกณฑ์ขององค์การอนามัยโลก หลังจากที่น้ำดิบผ่านกระบวนการผลิตหลายขั้นตอนตั้งแต่การทำให้ตกตะกอนแล้วกรองจนได้น้ำใสๆแต่น้ำที่ได้จะยังไม่เป็นน้ำประปาที่สมบูรณ์จนกว่าจะเติมคลอรีนเพื่อฆ่าเชื้อโรคเสียก่อนโดยจะเติมให้มีคลอรีนเหลืออยู่ในน้ำอีกนิดหน่อยเพื่อฆ่าเชื้อโรคที่อาจปนเปื้อนมาภายหลังแต่ก็จะไม่เป็นอันตรายนะคะและสามารถกำจัดกลิ่นคลอรีนได้เพียงแค่เปิดน้ำประปาแล้วพักไว้เพียง ยี่สิบ นาทีจึงมั่นใจว่าน้ำประปาดื่มได้แน่นอนค่ะ พี่คะแล้วเมื่อเราทำให้สิ่งที่ปะปนมากับน้ำตกตะกอนไปหมดแล้วแล้วก็กรองจนสะอาดเรียบร้อยแล้วเนี่ยน้ำถูกส่งไปไหนต่อคะ
น้ำก็จะส่งไปยังถังพักน้ำเพื่อเตรียมส่งต่อไปอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจ แต่มันไม่ได้มีเพียงคำตอบเดียวนั้น คำหนึ่งคำอาจ
ไม่น่าเชื่อนะคะว่าตอนนี้มาและพี่ต่อนี่ลงมาอยู่ใต้ผิวดินค่ะ